ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทำไว้เยอะ พ่อไม่ต้อนรับ รักสุดท้าย โอ วรุฒ ถูกขุดวีรกรรมจะจับพ่อไปบ้านพักคนชรา รักสุดท้าย โอ วรุฒ ถูกขุดวีรกรรมจะจับพ่อไปบ้านพักคนชรา หากย้อนกลับไปก้อย แฟนสุดท้าย โอ วรุฒ เข้ามาขอขมาเพียงลำพัง ไม่ได้พบพ่อแม่ของอดีตนักแสดง หลังครอบครัวฝ่ายชายประกาศตัดขาด กรณีที่นายแรม วรธรรม พ่อของโอ วรุฒ เปิดเผยถึงก้อย อดีตแฟนคนสุดท้ายของบุตรชายว่าไม่ดี บอกว่าพ่อแม่แก่แล้ว จะจับไปอยู่บ้านพักคนชรา นอกจากนี้ยังเอาตังค์จากร้านกาแฟไปจนหมด ทำให้โอกับแม่เคยต้องผิดใจกัน ผู้สื่อข่าวถามว่าในช่วงอยู่กับพี่โอ อยู่อย่างคู่รักหรืออะไร ก้อยกล่าวว่าอยู่อย่างคนรู้ใจ เพราะว่าพี่โอไม่สบายหนัก เราดูแลกันอย่างเอื้ออาทร มันก็พิเศษกว่าเพื่อนธรรมดา ไม่มีใครเข้าใจพี่โอในเวลานั้นเท่ากับตน ตนจึงต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อพี่โอ ในตอนนี้ตอนที่อยู่ด้วยกันกับพี่โอ ร่างกายไม่แข็งแรง ตั้งแต่เจอกัน ร่างกายทรงตัวตลอด ต้องรักษาตลอด เราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา จึงไม่สามารถประเมินได้ และช่วงหลังการติดต่อพี่ก็น้อยลง เพราะตนติดงาน ติดภารกิจ แต่ก็ยังติดต่อกันอยู่ พอมีก้อยเข้ามาจึงเหมือนกับมีคนหนึ่งเข้าใจชีวิต แต่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยา เราอยู่กันแบบคนรู้ใจ เข้าใจในฐานะที่ก้อยเป็นพยาบาล มันคงเป็นชะตาที่ต้องมาดูแลพี่โอ และเป็นคนเดียวที่เข้าใจพี่โอว่าไม่สบาย จนถึงครั้งสุดท้าย สามวันก่อนที่จากไป คนบอกว่าพี่โอไปโรงพยาบาล เหมือนจะรอใครคนหนึ่ง ตอนนั้นก้อยติดงาน จึงไม่ได้ไปอยู่ที่โรงพยาบาล ก็ไม่ได้เจอกัน จนทราบว่าพี่โอจากไป ก้อยไม่อยากเป็นข่าว จึงไม่แสดงตัว ก้อยไม่ต้องการ เด่น ดัง ด้วยการเอาความดังของพี่โอมาเป็นประเด็น ด้านแม่โอ วรุฒ เผยคนนี้ทำไว้เยอะ ทำบ้านแตก คิดว่าเป็นนางฟ้า กลับเป็นแม่มด แต่เวลาพอผ่านไปทุกอย่างกลับตาลปัตร ผู้หญิงคนนี้เริ่มแสดงธาตุแท้ออกมา ประเด็นหลักๆ คุณแม่จำฝังใจทุกวันนี้ คุณแม่ไม่สบาย ไปหาหมอที่โรงพยาบาล ผู้หญิงคนนี้กีดกันทุกอย่าง ไม่ยอมให้บุตรชายมาเยี่ยมแม่ของตัวเอง เอาโทรศัพท์ไปคลอง แม่ติดต่อโอไม่ได้เลย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ